ใครที่มาฟาร์มเฟอร์ฟาร์มหมวกปาร์ตี้นะผมก็สามารถรับ quest นี้ไปได้นะฮะแล้วก็เผื่อได้รายงานเนี่ยก็เอาไปแลกนะครับผมทำรวมเล่มขายนะฮะเพราะว่ากำไรดีอยู่นะเมื่อกี้เห็นเขาขายกันอันละล้านนะครับผมเนี่ยได้ report แล้วอะ report มันเข้าตัวด้วยนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพาไปทำ quest Report to Mainland นะครับผมถามว่าทำไมต้องทำ quest นี้นะครับผมเพราะว่า quest นี้เนี่ยเป็นทางผ่านสู่การเปิดดันมังกรแดงหรือว่าดันนิทฮอกนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับคือ quest Report to Mainland เนี่ยมันต้องมีหนึ่งในสาม quest ที่ต้องผ่านมาก่อนนะครับผมก็คือตัวสำรวจโลกใหม่นะครับผมแล้วก็ขัดขวางกลุ่มไตรภาคีนะครับไล่ล่าไลอันมัวนะครับผมซึ่ง เอ่อถ้าอันที่น่าทำที่สุดก็คือตัวความขัดแย้งของกลุ่มไตรภาคีอ่ะที่มันทำแล้วได้อาหารเพิ่ม critical นะครับผมอ่าซึ่งอันนั้นน่าจะทำง่ายแล้วก็ดูมีประโยชน์สุดแล้วนะฮะเมื่อเราผ่านหนึ่งในสาม quest นี้มาแล้วนะครับผมก็ให้เราไปที่ New World นะครับเราจะไปเริ่ม quest กันที่ New World เลยนะฮะวิธีการไป New World ก็คุยกับแมวนะครับผมแมวใน Eden ปึ๊บแล้วก็ออกไปทางด้านขวานะครับ เข้าไปที่ New World เมื่อมาถึง New World นะครับผมให้เดินลงไปด้านล่างนะคะเราจะเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับผมก็เป็นบ้านที่เคยทำ quest แหวนแปลภาษาอะไรพวกนั้นแหละก็เข้าไปตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ครับเข้าไปเมื่อเข้ามานะฮะเดินเข้ามาด้านในนะครับผมคุยกับตัวนี้นะครับตัวผมแดงเนี่ยนะฮะ โอเคก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆเลยครับผมปึ๊บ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 อ่ะมันก็จะขึ้นว่าเรารับ quest มาเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งมันอยู่ quest ตรงไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมมันเยอะไปหมดนะฮะนี่ครับผมอันนี้คือชื่อ quest นะครับผมรายงานถึงแผ่นดินหลักนะฮะจากนั้นนะครับผมให้คุยกับคนข้างๆนะผม staff officer เนี่ยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาก็บอกว่าใช่นะครับผมแล้วก็ enter ไปนะฮะก็คุย เอ็น พี ซี ข้างๆเพื่อรับภารกิจนะครับผมจากนั้นก็กลับมาคุยคนหัวแดงใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคเราจะได้รายงานมานะครับจากนั้นนะครับผมก็เดินออกไปด้านนอกนะฮะโอเคแล้วเดินอ้อมขึ้นไปด้านบนนะครับผมไปคุย เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งชื่อ Expended นะครับ Expedition Messenger นะครับ ตรงตรงจุดเหลืองๆด้านบนอ่ะก่อนทางเข้าวาร์ปอ่ะนะครับผมนี่คุยกับคนนี้นะฮะ ปึ๊บโอ้ยอดเยี่ยมมากเราไปกันได้แล้วนะครับ แล้วเจอกันนะครับผมอ่าซึ่งตรงนี้นะครับผมเราจะโดนขโมยรายงานไปนะฮะมีคนลักลอบขโมยรายงานของเราไปนะครับในเมื่อเราโดนขโมยรายงานไปนะผมเราต้องกลับไปขอรายงานใหม่จาก เอ็น พี ซี หัวแดงเมื่อกี้นะครับก็เดินย้อนกลับไปนะครับอ่ะกลับมาคุยกับคนหัวแดงนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโดนแล้วขโมยรายงานไปเหรอไม่น่าเลยนะครับโอเคเราก็มาขอให้คนข้างๆนะครับผมเขาก็บอกว่าเขาจะทำรายงานให้ใหม่ได้นะก็ไปหาเศษของรายงานมานะครับสิบชิ้นนะฮะซึ่งการทำรายงานเนี่ยมันจะมีรายงานสี่แบบนะครับผมซึ่งถามว่ามันคืออะไรบ้างนะผม ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟ Chaos อย่างเงี้ยมันมีคนขายนะฮะ นี่ครับผมหน้าตา อันนี้คือหน้าตาแบบสำเร็จรูปแล้วนะ คือเราต้องไปหาตัว part of report นะผม สิบ ชิ้น แล้วก็มาคุย เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้ครับผมไอตัว officer นะครับผม แล้วเขาก็จะสุ่มมานะครับผมว่าจะได้รายงานไหมนะครับ ถ้าได้ก็สุ่มหนึ่งในสี่นะฮะ ซึ่งถ้าไม่ได้ก็เสียกระดาษไปฟรีนะครับ วิธีการหาชิ้นส่วนรายงานนะฮะ ก็คือการฆ่า monster นะครับผม แถวๆนี้แหละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะฮะ ซึ่งชิ้นส่วนรายงานเนี่ยมันจะเข้าตัวเราเลยนะ นอกจากการตีจาก monster แล้วนะครับผมยังมีอีกท่าหนึ่งในการหารายงานเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือการคุยกับ เอ็น พี ซี Expedition Scout นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมมันจะมีหลายตัวนะ มันจะมี map นี้นะครับผม map ทางด้าน ด้านล่างของเราอันนึงนะฮะมันจะมี map นี้นะครับผมแล้วก็ map ทางด้านล่างของเราอันนึง แล้วก็ทางด้านขวา แล้วก็ตรงด้านล่างของด้านขวาอีกอันนึงนะครับผมมันจะมีสี่ map นะผมที่มี เอ็น พี ซี ตัวนี้อยู่นะฮะก็ถามเรื่องเกี่ยวกับการค้นหานะครับผมเขาก็จะสุ่มตัว Part of Report มาให้นะฮะ นี่ครับผมอันนี้คือหน้าตาของรายงานที่เราต้องหานะครับผมบอกเลยว่าหายากมากนะครับผมตีมาสักพักนะยังไม่ drop เลยนะผมจนต้องมาใช้ท่าคุย เอ็น พี ซี เนี่ยการคุย เอ็น พี ซี นะผมมันจะมี cooldown อยู่ สามสิบ นาทีนะครับผมก็ ดังนั้นเนี่ยมันก็ใช้ท่าคุย เอ็น พี ซี ได้ไม่บ่อยนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุย เอ็น พี ซี ทีนึงก็รออีกครึ่งชั่วโมงถึงจะมาคุยใหม่ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยงานหนักมันจะเลยอยู่ที่การเอ่อการหา report นะครับผมซึ่งนานมากนะฮะกว่าจะครบสี่อันเนี่ยมันก็เลยเป็นช่องทางของที่ร้านค้าที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผมว่าเขามาตั้งขายรายงานอันละหนึ่งล้านนะฮะเพราะว่ามันหานานจริงๆนะฮะแบบเมื่อกี้มันอาจจะมอนน้อยไปนะครับผมลองมาจัดแบบนี้ดูครับผมก็คือออกจาก base camp มาทางขวาหนึ่ง map แล้วก็ลงหนึ่ง map นะฮะใครที่มาฟาร์ม fur ฟาร์มหมวกปาร์ตี้นะผมก็สามารถรับ quest นี้ไปได้นะฮะแล้วก็เผื่อได้รายงานเนี่ยก็เอาไปแลกนะครับผมทำรวมเล่มขายนะฮะเพราะว่ากำไรดีอยู่นะเมื่อกี้เห็นเขาขายกันอันละล้านนะครับผมเนี่ยได้ report แล้วอะ report มันเข้าตัวด้วยนะฮะดังนั้นก็ต้องมีคนต้องเป็นคนที่รับ quest อยู่อะถึงจะสามารถมี report เข้าตัวได้นะครับผมมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เอาไว้หารายได้ได้นะฮะเนี่ยครับผมตีตั้งนานเพิ่งมาอันหนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ไปรับ เอ็น พี ซี มาอันหนึงนะผมอันนี้กดอีกตีอีกหนึ่งอันนะฮะ เนี่ยโอ้แล้วยิ่งทำแบบนี้นะมอนเยอะๆด้วยนะครับโอ้สบายนะผมฟาร์มได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เก็บ report ไปขายได้ด้วยนะฮะ เรียกว่าโชคสองชั้นเงินสองต่อนะฮะเอาละครับสมมุติว่าเราได้ตัว Part of Report มา สิบ อันนะครับผมเราก็สามารถเอากลับไปแลกที่ตัว Staff Officer ได้นะครับ ก็คุยกับเขานะครับผมแล้วก็เลือกว่าส่งหน้ากระดาษที่พบให้นะครับมันก็จะสุ่มนะครับผมว่าถ้าได้เนี่ยก็จะได้รายงานแบบสุ่มจะเป็นรายงานหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ว่าไปนะผมแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะเสียกระดาษไปห้าแผ่นนะฮะแล้วก็ ไม่สามารถได้รายงานซ้ำได้นะถ้าเป็นรายงานซ้ำก็จะเสียกระดาษไปฟรีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าได้รายงานอันนึงแล้วก็เก็บใส่รถเข็นหรือว่าเก็บใส่คาฟ้าไปนะครับแล้วค่อยแลกใหม่นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ของซ้ำขึ้นมาก็จะเสียกระดาษไปฟรีเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราซื้อให้ดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าล่านานมากครับผมสิบกว่านาทีเนี่ยยังไม่ drop เลยนะครับยังไม่ drop เพิ่มเลยนะฮะดังนั้นเราก็เนี่ยนะครับ ส่งเสริมการหารายได้นะฮะโดนมาสักทีนึงนะครับอ่ะก็ซื้อรายงานเข้าไปนะครับผม เรียกว่าเป็นการกระจายรายได้กันสุดๆนะฮะก็กดซื้อไปปุ๊บโอ้โห สี่ เอ็ม นะครับผม สดสดซิดซิดหลังจากได้รายงานทั้งสี่ฉบับแล้วนะครับก็กลับมาคุยกับตัว Staff Officer นะครับผมเลือกตรวจสอบสถานะของการทำรายงานนะฮะปุ๊บ นี่ครับผมเยี่ยมไปเลยนะครับเราก็ได้เราก็จะได้รายงานอันใหม่มาแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็คุยกับคนหัวแดงนะครับอ่านี่รายงานที่อยากได้แล้วนะครับผมเขาก็ทำสำเนาให้อีกสามอันนะฮะช่วยกลับไปส่งที่เมืองหลักให้หน่อยนะฮะไปจากนั้นนะครับผมเราก็กลับไปสู่ดินแดนมิดการ์ดของเรานะครับผมเราจะไปด้วยกันสามเมืองนะครับก็คือพอนเทล่าลาเชลแล้วก็ไลฮาวเซนนะครับก็เดี๋ยวไปของพอนเทล่าก่อนละกันใกล้สุดนะฮะ เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เราจะไปหานะครับผมอยู่ในปราสาทของพอนเทล่านะครับเดินเข้าไปเลยเมื่อเดินเข้ามานะครับผมก็เดินเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับรู้สึกจะผ่านไปประมาณ สองสาม ห้องนะฮะเดินเข้าไปนะครับปึ๊บ เข้าไปอีกทีนึง ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับผมเข้าไปอีกนะฮะ ปึ๊บมาถึงตรงนี้นะผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับคุยกับคนนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บอ่านี่ไงได้รายงานแล้วนะครับผมสุดยอดมากๆนะฮะจากนั้นนะครับผมเราก็ไปกันอีกสองที่นะครับผมก็คือลาเฮลเซนแล้วก็ลาเชลนะฮะเมื่อมาถึงลาเชลนะครับผมให้เดินขึ้นไปด้านบนไปตรงวิหารของลาเชลนั่นแหละนะครับทางเข้าลาเชล Sanctuary นะฮะก็เดินขึ้นไปได้เลยนะครับเราจะไปคุยกับแม่ชีที่ตรงทางเข้านะฮะโอเคขึ้นมาตรงทางเข้าวิหารนะครับผมคุยกับแม่ชีคนที่ใส่แว่นตรงนี้นะฮะ ปึ๊บเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคดีมากนะครับผมขอบคุณมากที่เอารายงานมาส่งให้นะครับผมจากนั้นเราก็ไปไลเฮาเซนต่อนะฮะสำหรับไลเฮาเซนนะครับผมให้มาทางด้านซ้ายของเมืองนะครับผมไอ้ที่มันเคยเป็นบริษัทที่เอาไว้ทำ quest เข้าเวลูซิตี้นั่นแหละนะครับก็เดินเข้าไปเลยนะฮะ แบบนี้เข้ามาปุ๊บนะครับผมก็เดินตรงเข้าไปด้านในนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับคุยกับคนนี้นะผมเจอฮาร์ดเนี่ยนะครับผมอ่าโอเคส่งรายงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับก็ส่งทั้งสามอันหมดเรียบร้อยนะฮะจากนั้นครับผมเราก็กลับไปคุยกับที่ base camp ต่อนะครับเมื่อกลับมาที่ base camp นะครับผมก็ให้เข้าไปคุยกับคนหัวแดงคนเดิมนะฮะนี่เข้ามาเลยนะครับแล้วก็คุยกับคนหัวแดงนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไม่ต้องห่วงครับท่านเราสามารถเอารายงานไปแจ้งได้แล้วนะฮะก็ทั้งหมดนี้นะผมก็ได้ First Aid Box ก็แสดงว่าเราจบ quest แล้วนะครับสำหรับ quest Report to Mainland นะครับผมถามว่าเอ้ย quest นี้มันดีเหรอบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมถ้าทำจริงจังอ่ะเสียเวลาตรงหารายงานแบบเยอะมากๆครับผมนี่ขนาดแบบกำตังไปซื้อมาเลยนะคือถ้าหาเองอ่ะนานนะผมแต่ถ้าใครมีเวลาค่อยๆหาก็ได้นะผมก็คือเอาเศษ report สิบชิ้นอ่ะแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี เลือกข้อหนึ่งนะฮะอ่าแต่ถ้าทำ quest เสร็จแล้วมันจะไม่สามารถแลก report ได้นะดังนั้นเราก็ต้องเลือกเอาละกันนะผมว่าจะค้าง quest ไว้เพื่อทำ report ขายหรือว่าจะทำ quest ให้เสร็จนะผมเพื่อไปทำต่อเข้าดันมังกรแดงนะฮะซึ่งในการเข้าดันมังกรแดงเนี่ยเราต้องผ่าน quest นี้ใช่ไหมแล้วก็ quest สองเผ่าพันธุ์นะครับผมจากนั้นเนี่ยมันถึงจะมี quest อีกอันหนึ่งชื่อว่าผู้พิทักษ์อิกดาซิลนะฮะซึ่งเป็น quest ที่ทำให้เปิดดันมังกรแดงได้นะครับผมก็ต่ออีกยาวอะนะครับผมสำหรับ quest เข้าดันมังกรแดงนะครับผม โอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ